สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็มากันในช่วงประมาณ 6 โมงเช้านะครับที่ผมเตรียมข่าวอยู่เนี่ยครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับผมขอเริ่มต้นด้วยผลการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกก่อนนะครับซึ่ง Manchester United เนี่ยก็เปิดบ้านนะครับเอาชนะ LASK ไปได้2-1นะครับผลประตูรวมก็คือ7-1นะครับผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับในขณะที่อีกคู่นะครับรอบ 16 ทีมเหมือนกันเนี่ยอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเอาชนะเกตาเฟ่ได้2-0นะครับก็เข้ารอบเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยประเด็นใหญ่อีกหนึ่งประเด็นนะครับวันนี้ผมไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะเรื่องราวของเจอร์ดอนซานโช คือมีแฟน YouTube หลายๆท่านนะครับคิดเหมือนผมเลยว่า ดีลของซานโชเนี่ยล่มหรือไม่ล่ม นะครับจริงๆแล้วนะครับมันไม่ได้มีอะไรล่มหรอกมันอยู่ที่การเจรจาติดต่อกันทั้งสองสโมสรซึ่งมันมีแนวทางออกมาแล้วว่าจะเซ็นสัญญาอย่างไรนะครับทีนี้เนี่ยอย่างที่เราประสบข่าวกันนะครับอันนี้ผมเริ่มต้นเลยนะผมไม่รอเวลาละไม่พูดเปิดประเด็นละ ปัญหาของ Manchester United นะครับก็คือการที่ไม่ได้คุย ที่สื่อต่างประเทศ ในตอนนี้เขาเปิดเผยในเยอรมันนะครับ ข่าวทางฝั่งเยอรมันบอกว่า Manchester United เองเนี่ย ไม่เคยเปิดการเจรจากับดอร์ทมุนด์แม้แต่ครั้งเดียว และที่ผ่านมาเนี่ยโหผมนำเสนอข่าวเยอะมากเลยนะว่าตัวแทนติดต่อติดต่ออะไรเงี้ยจนได้รายละเอียดแบบแทบจะแบบแต่ท้ายสุด สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรรู้ไหมครับค่าตัวครับ ค่าตัวเดียวกันนะแต่รายละเอียดการจ่ายเงินน่ะ ไม่ก็คือเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันก็เป็นก้อนเป็นก้อนเนาะแต่ท้ายสุดเนี่ยดอร์ทมุนด์ก็ต้องการค่าตัวเนี้ยแต่เขาบอกว่าไม่เคยคุยกันเลยอ่ะมันก็ ฟังหูไว้หูประโยคนี้คลาสสิกสุดเลยผมนี่ ก็ใช้ประโยคนี้แหละนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับผมนำเสนอตามสื่อตามเวลาเนี่ยไม่มีแรงกดดันเลยนะครับแต่ผมก็ต้องอยากจะให้ดีลของแมนยูเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับซึ่งข่าวเช้าในวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตเริ่มต้นด้วยสื่อต่างประเทศที่มาที่ชื่อว่า ซีดอยเซอร์ไทตุง ซีดอยเซอร์ไทซุง คือสื่อในเยอรมันนะครับ และเป็นสื่อที่ตีพิมพ์ในเมือง มิวนิกบาคาเรียนะครับเป็นหนังสือพิมพ์รายวันที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมนี ซิดดอยเซอร์ไทซุงนะครับ เขานำเสนออะไรวันนี้นะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในเช้าวันนี้ผมใช้คำว่าต่างประเทศเลยนะCEO ของดอร์ทมุนด์นะครับ ก็คือแยนจัวชิมวาเก้นะครับ ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า จนถึงขนาดนี้ สโมสรบรูเซียดอร์ทมุนด์และสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในดีลของซานโช ยังไม่ได้รับการติดต่อ ผ่านคนกลางเลย เนี่ยครับ ประโยคนี้เนี่ยออกมาในหนังสือพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมนีในเช้าวันนี้เนี่ย เมื่อสัก 3-4 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยติดต่อกันเลย ก็อยากให้ท่านฟังหูไว้หูนะครับว่าท่านเชื่อไหมล่ะ และจำนวนเงินน่ะดอร์ทมุนด์ก็ต้องการ120ล้านยูโรอ่ะ มันก็เหมือนกับที่แมนยูนำเสนอแหละนะครับฉะนั้นใครโกหกใครอ่ะ ประเด็นนี้ผมไม่ได้สนใจหรอกว่าใครจะโกหกใครนะครับ เอาประโยค2ต่อนะครับมาวิเคราะห์กันหนังสือพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมนีเลยนะวันนี้เอาประเด็นนี้เอาให้เคลียร์ให้เลยนะครับ แหล่งข่าวที่2ที่วักเก้พูดว่า ผมคิดว่าซานโชจะกลับไปฝึกซ้อมในวันจันทร์นี้ก็คือในช่วงสุดสัปดาห์นี้พักเสร็จนะครับ แล้วก็จะเล่นกับเราในฤดูกาลที่จะถึง โดยไม่คิดถึงความยุ่งยากใดๆในการย้ายทีม จอร์แดนซานโชเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่พูดง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้พูดแทนซานโชหมดเลยนะ CEO ของดอร์ทมุนด์นะครับอันนี้2ประเด็นแล้วนะ2ประเด็นแล้วนะผมชี้ให้เห็นนะว่า ใครโกหกใครอ่ะมันไม่มีโกหกหรอกแล้วมันก็ไม่มีถูกมีผิดด้วยนะแต่ว่า ความจริงมันก็คือความจริงนะครับยื่นหรือไม่ยื่นนะมันอยู่ที่เวลาหลังจากนี้ต่างหากนะครับที่ผมบอกแฟนแมนยูไว้นะครับ เดี๋ยวอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวทีละ step นะครับเมื่อกี้พูดถึง ทางฝั่งนี้ไปแล้วทีนี้ผมจะมาเจาะแล้วนะ ผมจะมาเจาะจากสปอร์ตวินเทจละ ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับก็ สปอร์ตวินเทจนะครับได้พูดถึงนักข่าวที่ชื่อว่าฟาบริซิโอโรเมโน ได้พูดถึงการเจรจาของทั้งสองสโมสรนะครับฟาบริซิโอโรเมโนเนี่ยเป็นนักข่าวชื่อดังนะได้บอกนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยการจ่ายเงินของ Manchester United กับดีลของเจดอนซานโชนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดปกติอะไรเลย นี่ครับนักข่าวบอกไว้นะ แต่หนังสือพิมพ์ที่ออกมาจากทางฝั่ง เยอรมันนะครับที่ชื่อว่า ซีดอยเซอร์ไทซุงนะครับที่ออกมาเปิดเผยเนี่ย มันก็เป็นการเผยแพร่ในเชิงที่แมนยูเนี่ยอยากจะเร่งให้ Manchester United เนี่ย ซื้อนักเตะให้เร็วขึ้น พอเข้าใจใช่ไหมครับว่ามันเป็นกลไกการทางการตลาดอย่างหนึ่งอะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ติดต่อกันเลยนะแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าการย้ายทีมของเจดอนซานโชนั้นเนี่ยใช้เงินถึง120ล้านยูโรครับและมันเป็นจำนวนเงินที่ดอร์ทมุนด์ต้องการ อันนี้ผมพูดทางฝั่งเยอรมันหมดเลยนะนี่คือทั้งหมด เรื่องราวแบบสรุปนะครับซึ่งมันก็มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันแต่ผมไมเคิลซอก็พูดนะในดีลของซานโชเขาก็ยอมรับแหละว่า จริงๆอะดีลมันไม่คืบหน้า ถ้าเราอ่านจากสื่อสกายสปอร์ตแล้วก็หลายๆที่เนี่ยดีลไม่คืบหน้า ทางฝั่งเยอรมันจริงครับซึ่งมันก็พูดประมาณนี้แหละแต่ทีนี้เอาแล้วนะผมมาพูดทางฝั่ง Manchester United แล้วนะผมจะใช้สื่อจาก The Guardian The Guardian เนี่ยเขาตีความไว้นะครับว่าค่าการจ่ายเงินของซานโชนั้นเนี่ยเป็นการจ่ายเงินแบบเป็นธรรมละก็คือเป็นข้อเสนอประมาณนี้เนี่ยเผลอๆแพงกว่าอีก คือเขาตีกันว่า จริงๆแล้วดีลของเจดอนซานโชเนี่ย สโมสร Manchester United อะ ที่ยังไม่เคลื่อนไหวเนี่ยเขารอครับรอให้ค่าตัวของซานโชเนี่ย มีความเป็นจริงมากกว่านี้ แต่ในสถานการณ์ที่โซชาให้ข่าวไปอะหลายท่านยังคงจำได้ใช่ไหมครับว่าเขากลัวพลาดดีลของซานโชเนี่ยกำลังเกิดนะครับกำลังเกิดเพราะว่ามันเป็นอย่างหนึ่งในกลไกตลาดที่ลักษณะเหมือนกับการออกข่าวมาให้รีบจ่ายเงินอะประมาณนี้นี่คือการมุมมองของเดอะการ์เดียนทางฝั่ง Manchester United นะครับ แมนยูควรจะจ่ายจริงแล้วก็จะจ่ายตามเนี้ยครบ120ล้านยูโรนะครับก็พอผู้บริการบอกว่าดีลเนี้ยหวังว่าไม่มีปัญหาอะไรนะอะไรเงี้ย ก็คือเขาก็ happy อยู่แล้วอะว่ายังไงอะเขาซื้อซานโชมา10ล้านปอนด์อย่าลืมสิในปี 2017อะ เขาซื้อซานโชมา10ล้านปอนด์แค่นั้นเองแล้วก็คุณขายได้120ล้านยูโรเนี่ย มันเป็นธรรมกับ Manchester United ไหมอะคือแมนยูอาจจะคิดตรงนี้ด้วยเล็กน้อยแต่จะเอาซานโชอะไม่คิดเพราะจะได้ตัวสุดยอดนักเตะอยู่แล้วนะครับฉะนั้นบทสรุปผมจะสรุปให้ว่านะครับ นี่คือ สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นกลไกทางการตลาดที่จะเร่งให้ดีลของซานโชเนี่ยจบลงผมใช้ข้อมูลจากทางฝั่งเยอรมันก่อนตามบทสัมภาษณ์ของวาเก้ไมเคิลซอสนะครับแล้วก็พูดกลางๆไว้ว่า ไม่ได้รับการติดต่ออาจจะเป็นเรื่องจริงนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยทำไมตกลงกัน120ล้านยูโรก็ไม่รู้ พอเข้าใจความหมายใช่ไหมครับว่าจุดปลายทางอ่ะคือมี120ล้านยูโรร่วมกันผมก็มาพูดทางฝั่งแมนยูเหมือนกันว่า Manchester United เอาจากเดอะการ์เดียนนะเขาวิเคราะห์ไว้ว่า บางครั้งใน Manchester United ก็ที่ยังนิ่งๆอยู่เพราะเขาก็อยากให้ลดค่าตัวเหมือนกันเพราะว่าคุณเซ็นซานโชมา10ล้านปอนด์น่ะ ปีถึง2ปีเนี่ยแมนยูสนใจแล้วก็ได้รับการยกย่องจากสื่อมากมายอ่ะ ก็ถ้าคุณลดค่าตัวมันก็ดีลอาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับเป็นกลไกทางการตลาดฉะนั้นสรุป ตอนท้ายโอ้โหคลิปนี้ซานโชหรือเปล่าเนี่ย สรุปนะครับสโมสร Manchester United นะครับผมเชื่อว่ายังคงได้ดีลของโจนาธานซานโชแน่นอนนะครับสิ่งที่ออกมาในวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับอุปสรรคขวากหนามที่แบบว่าเบื้องต้นนะครับที่จะเร่งกลไกตลาดฉะนั้นดีลซานโชยังคงเป็นไปได้เหมือนเดิมครับนี่คือบทสรุปของเช้านี้ที่มีข่าวในอังกฤษทั้งหมดและก็ในสื่อเยอรมันที่ชื่อว่าอะไรนะซึดดอยเซอร์ไททุงนะครับ แม่เป็นหนังสือพิมพ์ที่ขายที่ดีที่สุดในเยอรมัน ในสื่อบอกไว้อย่างนั้นนะครับก็ตามนี้นะครับซานโชทั้งหมดจบไปแล้วนะครับเกือบ10 นาทีเนี่ยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเกมเมื่อคืนนะครับเกมที่แมนยูชนะ 2-1 อ่ะกับลาสนะครับเราเห็นการจัดทีมเมื่อคืนนี้เหมือนลินการ์ดยิงได้เหรอผมไม่ได้ดูไฮไลท์เลยนะครับแต่ในสื่อบอกไว้ว่าลินการ์ดยิงนะครับก็เอาง่ายๆเลยนะครับมาดูการประเมินนะครับว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยเล่นได้เท่าไหร่นะครับผู้รักษาประตูโรเมโรนะครับเล่นได้6นะครับคือโรเมโรนี่ มันมีบทสัมภาษณ์นะเดี๋ยวผมพูดทีหลังนะครับก็โรเมโรเล่นได้6นะครับก็มีจังหวะเซฟบ้างอะไรเงี้ยก็มีพลาดบ้างเป็นธรรมดานะครับส่วนฟอร์ซูเมน ทิโมธีฟอร์ซูเมนซ่านะครับก็มีจุดพลาดเหมือนกันนะครับเล่นได้5นะครับเอริกปายี่เล่นได้5แม็กควายเล่นได้5ผมเร็วเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้พูดซันโชเยอะนะครับแบรนดอนวิลเลียมเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับเล่นได้7เลยพื้นที่ทางซ้ายเล่นได้ดีมากนะครับก็ โอเคนะครับผ่านนะครับสำหรับ วิลเลียมนะครับแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่เล่นได้5นะครับไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วล่ะผมคงไม่มีวิเคราะห์มากเฟสเล่นได้5แล้วก็ฮวนมาต้าเล่นได้7นะครับมาต้าไม่ค่อยได้ลงสนามแต่ว่ามาต้าเนี่ยก็ยังฝีมือยอดเยี่ยมเจสซี่ลินการ์ดยิงได้นะครับให้เล่นให้ได้7นะครับ แดนนี่เจม เป็นเรื่องที่แปลกมากเลย ในตอนนี้เจมอะ ฟอร์ม drop ลงอย่างน่าใจหายนะครับแล้วก็เสียบอลง่ายนะครับก็ประมาณนี้นะสั้นๆส่วนอิกาโล เล่นได้4ครับ ก็เกิดอะไรขึ้นกับอิกาโลก็ตามนั้นนะครับอิกาโลสัญญาอยู่ถึงกับแมนยูในเดือนมกราคมนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หมดนะครับ ในส่วนทางฝั่งตัวสำรองนะครับแอนเดสเปเรล่าเนี่ยมาแทนเจสซี่ลินการ์ดนะครับ เล่นได้5นะครับพอพ็อกบามาแทนเฟสเล่นได้กลางๆ เล่นได้6นะครับ แล้วก็ ตาที่ชองนะครับเล่นได้5นะครับ อองโตนี่มาเซลเล่นได้7นะครับแล้วก็ เชเดนแมงกี้เล่นได้5นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือ rate ของผู้เล่น Manchester United เมื่อคืนนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นของพอลสโคกันนะครับหลังจากจบเกมนะครับพอลสโคมองว่าถึงแม้ว่าเจสซี่ลินการ์ดนะครับจะ ยิงได้1ประตูนะครับได้เล่นคู่เฟสก็จริงอยู่เฟสก็เล่นไม่ดีนะ แต่ลินการ์ดยิงได้นะครับก็ให้เครดิตไปนะครับพอลสโคมองว่านะครับมันน่าจะถึงจุดสัญญาณสำคัญแล้วล่ะที่สโมสร Manchester United เนี่ยจะต้องปล่อยตัวเจสซี่ลินการ์ดออกไปนะครับบางครั้งในเวลาที่การย้ายทีมเนี่ยเมื่อมันมาถึงนะครับยังไงนักเตะก็ต้องออกไปนั่นเองนะครับคือพอลสโคให้มุมมองอย่างนี้น่าสนใจตรงที่ว่าลินการ์ดเนี่ย ไม่ดีพอ โหพูดงี้เจ็บใจไหมไม่เจ็บใจแต่มันคือความจริงอะ40ช่วงเวลาที่ได้ลงสนามในระยะหลังเนี่ยบทคำตอบมันชัดเจนเหมือนกับอเล็กซิสครับพอมันแย่เนี่ยมันแย่หมดเลยเนาะลินการ์ดก็อยู่ประมาณนั้นแหละนะครับคือทำผลงานได้ไม่ดีอะแต่ยิงประตูได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าท้ายสุดพอสโคนะครับบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องย้ายทีมสำหรับเจสซี่ลินการ์ดนะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นข่าวสำคัญของเซร์จิโอโรเมโรกันนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ผมเคยคุยเนาะว่าเรื่องของโรเมโรเนี่ย ถ้าเขาเลือกไปอยู่กับลีดส์ยูไนเต็ดนะเขาจะเป็นมือหนึ่งทันทีโดยที่ไม่ต้องไปแข่งกับคนในทีมเลยครับแต่สถานการณ์ในตอนนี้เองเนี่ยมีการพูดกันเมื่อเร็วๆนี้นะครับว่าเดวิดเดเคอาร์และดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยเดเคอาร์เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ละดีนเนี่ยกลับมาเนี่ยมาเป็นตัวสำรองแล้วก็จะไม่ค่อยได้ลงสนามฉะนั้นอนาคตการลงสนามของโรเมโรเนี่ยแทบจะหมดไปเลยนะสำหรับถ้าดีนเฮนเดอร์สันกลับมาทีนี้ประเด็นของผู้รักษาประตูชาวเจนไตคนนี้นะครับ ในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ได้ลงสนามเลยนะครับ16 นัดในพรีเมียร์ลีกจาก38 นัดนะครับอาจจะเป็น คือไม่ได้ลงอ่ะมันก็ไม่โอเคเนาะแล้วก็ได้ลงในเกมบอลถ้วยส่วนใหญ่ นะครับซึ่งผู้รักษาประตูวัย33 ปีคนนี้เนี่ยเขายังคงเชื่อมั่นกับตัวเองว่าเขายังดีพอที่จะเป็นเบอร์หนึ่งของแมนยูได้เหมือนกันนะครับแต่บางทีเนี่ยนานๆลงสนามมันก็กดดันนะเพราะไอ้ความที่ว่าไม่ได้ลงสนามนั่นแหละนะครับฉะนั้น Manchester United อาจจะโชคดีก็ได้ถ้าโรเมโรไม่ไปไหนนะครับก็ยังมีผู้รักษาประตูฝีมือดีอยู่นั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเซ็นสัญญากับนักเตะที่ยิง600ประตูนะครับก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเลยชาลีแม็กนิวนะครับยังคงจำกันได้ใช่ไหมครับว่าเป็นนักเตะของแมนซิตี้ไม่ต่อสัญญากับแมนซิตี้ประกาศชัดเจนนะครับแมน ยูกับกลาสโกว์เรนเจอร์ กำลังจะขอเซ็นสัญญาแบบเป็นทางการครับก็อายุ16ปียังเซ็นไม่ได้ต้อง17ปีก่อนนะครับคือตอนนี้เองเนี่ย จะ17ปีวันไหนนะเขาบอกไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้บอกไว้นะครับแต่ว่าใกล้ละใกล้จะ17ปีละนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพนะครับคือประเด็นของข่าวในวันนี้เนี่ยพูดถึงแฮร์รี่เคนด้วยนะครับ เรื่องราวสำคัญเนี่ย เขาพูดไว้ในสื่ออันนี้ทางฝั่ง Manchester United นะครับพูดไว้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยสโมสร Manchester United เองเนี่ย อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเซ็นสัญญากับเจดอนซานโชนะ สิ่งที่ขาดหายไปคือสไตรเกอร์ต่างหากล่ะซึ่งในสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับมีการพูดถึงแฮร์รี่เคนมากโดยเฉพาะใน BBC Sport อะ ซานโชในบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นการทำข้อตกลงที่ตอนนี้มันห่างไกลจากคำว่าการเจรจากันก็คือสื่ออย่างเยอรมันก็ นำเสนอไปอย่างทางฝั่งของ อังกฤษอะพรีเมียร์ลีกเนี่ยไอ้ไม่ใช่ของ Manchester United เนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันแต่มันลงตัวที่120ล้านยูโรนะพอเข้าใจความหมายใช่ไหมครับเอ้ยตัวเลขมันตรงกัน <laughs> แม่มันอาจจะเป็นอะไรคือแม่เอาง่ายในดอร์ทมุนด์เขาอยากได้เงินเต็ม แต่แมนยูอยากจะจ่ายถูก นี่คือความหมายแต่ทีนี้เงินในการลงทุนเนี่ยแม้กระทั่งแฟน Manchester United ในตอนที่พิมพ์ ในบอร์ดนะครับก็ยังบอกเลยว่าทำไมถึงไม่มองแดนนี่แฟนเดอร์บีกอะ คือตัวของเอ็ดวินฟันเดอร์ซาเนี่ย CEO นะเขาบอกไปแล้วนะฟันเดอร์บีกเนี่ยขายแน่นอนแต่การดีลมันยังไม่คืบหน้าเพราะว่ามาดริด ไม่น่าจะซื้อได้ในซีซั่นนี้นะครับ ติดลบเยอะอะเหมือนบาร์ซ่าเนี่ยลบ200ล้านยูโรอะก็ ทีนี้เขามองมาที่แฮร์รี่เคนครับ แมนยูควรจะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนนะตอบโจทย์ได้เป็นมิติใหม่ในการยิงประตูคืออาจจะเอามองตัวนี้มาเซียวมาเล่นตำแหน่งหน้าต่ำหรืออะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับยิงนอกกรอบที่ถนัด แรดฟอร์ดเนี่ยโจมตีด้านข้างเลยแทนตำแหน่งแซนโชไปเลยแล้วก็ด้านขวาให้กรีนวูดเล่นหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนอะไรประมาณนี้นะครับน่าสนใจเหมือนกันนะถ้าเป็นไปตามข่าวอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อมาเสริมอย่างแจ็คกิลิสเนี่ยกับฟันเดอร์บีกเนี่ย แจ็คก็ลงทุนหน่อยวิลล่าขายอยู่ละแล้วก็เดอร์บีกเนี่ย อาแจ็คขายอยู่ละตามที่ฟันเดอร์ซาบอกไว้ผมว่าสมเหตุสมผลนะได้3คนเลยอะ เคน กิลิสแล้วก็ฟันเดอร์บีกนะครับประมาณนี้นะสื่อในต่างประเทศเล่นประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ กาเบรียลเมื่อวานนี้แฟน YouTube พิมพ์ว่ากาเบรียลโอ้ยผมกาเบรียลไหนวะกาเบรียลผมนึกไม่ออก อ้าวชัดเจนแล้วนะครับว่ากาเบรียลมากาเลสนะครับกองหลังที่ Manchester United ประทับใจนะครับเหมือนสื่อวันนี้เช้านี้บอกว่าตกลงย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลนะครับมูลค่า30ล้านยูโร27ล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับก็ Manchester United เนี่ยถ้าไม่ได้คนนี้ก็ลองหาคนใหม่ดูนะครับเอาบาดิชิวก็ได้เนาะ คนนี้ก็แจ่มนะครับก็ตามนี้นะครับเรื่องราวของกาเบรียลมากาเลสนี่ก็น่าจะลงเอยกับอาร์เซนอลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริส สมอลลิงนะครับก็เป็นประเด็นที่จะต้องกลับมาอยู่กับ Manchester United นะครับทีนี้มันไม่จบดิมันเหมือนกับโบลิ่งเลยอะ โรม่าเนี่ยอยากเซ็นกับคริสปรากฏว่าแมนยูต้องการ25ล้านยูโรเลยไม่เซ็นคริสต้องกลับคริสเสียใจเพราะอะไรเขาเปิดเสื้อแข่งใหม่ กับโรม่าไปแล้วอะ แล้วอยู่โรม่าเนี่ยไม่ทุ่มเงินอะ เฮ้ย ผมรู้สึก ผมต้องกลับแมนยูคือผมต้องอาจจะเป็นตัวสำรองได้นะกลับมาอยู่กับแมนยูอะแต่ถ้าอยู่กับโรม่าเนี่ยผมตัวจริงแล้วก็เป็นฮีโร่ด้วยอะ เดินมานี่ผมยืดอกได้เลยเพราะว่าผมเป็นตัวจริงอะอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ยโรม่านะครับประสบปัญหาครับไม่ได้เซ็นสัญญากับคริส สมอลลิงแล้วติดต่อกับแยนฟานองเกนที่เป็น free agent อะปรากฏว่าการเซ็นสัญญากับ แยนฟานองเกนเองเนี่ยก็มีปัญหาครับ เหมือนกับแฟนองเกนอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแต่ในสื่อไม่ได้บอกไว้อะใช้คำว่าประสบปัญหาเช่นกัน อะไรวะมันประสบปัญหาอะไรผมไม่รู้นะว่าประสบปัญหาอะไรอะเพราะรายละเอียดในเชิงลึกจะไม่ได้บอกไว้ แต่เจรจาล่าสุดมีปัญหา โรม่ามาเลยมาติดต่อที่อุมติตี้ครับและน่าจะเป็นการย้ายทีมที่ดีที่สุดเพราะว่าอุมติตี้เนี่ยไม่ยอมย้ายจากบาซ่า บาซ่าอยากขายมากเลยอุมติตี้เนี่ยแต่ว่าโรม่าจะต้องใช้เงินแล้วล่ะฉะนั้นดีลกันได้อุมติตี้กับ โรม่าเนี่ย เป็นทางออกที่ดีที่สุดผมบอกได้แค่นี้นะครับฉะนั้นดีลของคริส สมอลลิงก็ต้องกลับสโมสรตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซิส ซานเชสนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเอาตรงๆเลยเนาะ ผ่านวันนี้ตามเวลาในอังกฤษละกันผมใช้คำนี้นะว่า ค่าเหนื่อยสูงสุดที่อเล็กซิสได้กับแมนยูก็คือ 505,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับรวมรายละเอียดทุกอย่างจะสิ้นสุดในวันนี้ สิ้นสุดในวันนี้แล้วก็ตามเวลาในอังกฤษนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับอเล็กซิส ซานเชสจะเดินทางไปร่วมทัพอินเตอร์มิลาน ตามที่ตกลงกันไว้ ค่าเหนื่อยที่ผมเคยนำเสนอไปก็คือ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในปีแรกเพราะเซ็น3ปีส่วนปีต่อไปรับ7ล้านยูโรนะครับซึ่งคนที่มาให้ข่าวก็คือเจมส์ฮอคาสเซิลเจมส์ฮอคาสเซิลนะครับซึ่งเป็นคนติดต่อรายละเอียดทั้งหมดพรุ่งนี้อเล็กซิส ซานเชสดีลนี้จบแบบเป็นทางการนะครับกับ Manchester United แล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพนะครับการเสริมทัพในเช้าวันนี้เนี่ย มีการพูดถึงริซ่าไกรเย่เกร เมื่อก่อนนี้เนี่ยเป็นชื่อที่ผมอ่านผิดตลอดเลย หลายๆคนสะกดคำทีละคำให้ผมตอนนี้ผมจำได้ละผมขอบคุณมันหน้าโอกาสนี้นะครับก็ตามรายงานจากเลอกิฟสปอร์ตในวันนี้นะครับสโมสร Manchester United นะครับ ต้องการตัดสินใจละว่าเซ็นสัญญากับลิซ่าเกรเยเกรดีไหมของปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งเป็นตัวสำรองนะครับตามรายงานนะครับว่ามีสโมสร แอสตันวิลล่ากับเอเวอร์ตันเนี่ยสนใจที่จะเซ็นสัญญากับ เกรเยเกรด้วยนะแต่ว่าแมนยูเนี่ยมีแนวโน้มวูฟอีกทีมนึงวูฟต้องการเสริมกลางนะครับก็รอดูกันนะครับว่าแมนยูจะได้ตัวอิลิซาเกรเยเกรหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของตาติชองนะครับตาติชองนี่ก็ดูแล้วนะครับต้องไปอยู่กับเวเดอร์เบรเมน ผมเอาสั้นๆแค่นี้พอเนาะเพราะว่ามันมีหนึ่งก็คือตามรายงานจากบิลว่าเบรเมนเนี่ยจะเซ็นสัญญากับชองนะครับแล้วก็ ราชิก้านี่ก็น่าจะไปอยู่กับดอร์ทมุนด์น่ะเพราะเขาจะไปแทนซานโชอยู่แล้วนะครับแล้วก็ อะไรอีกนะ คือมันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างชองกับโซชานะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอเมริกโอบาเมยองนะครับโอ้โหวันนี้ข่าวมันอยู่เต็มจริงนะผมบอกไว้เลยว่า เรื่องราวของโอบาเมยองในเช้าวันนี้นะครับมีการพูดถึงว่า วันนี้ชาลีนิโคลัสเหรอช่วยกล่อมด้วยนะ ตามรายงานจากดอบาลอนนะครับว่าโซชาต้องการ พูดถึงโอบาเมยองเหมือนกันแต่เขานิ่งนะยังให้เกียรติอาร์เซนอลอยู่นะครับแต่ปรากฏว่านักข่าวอย่างชาลีนิโคลัสเนี่ย ชักชวนผ่านสื่อเหมือนกับเราคุยว่าเอ้ยโอบาเมยองเนี่ยคุณเหมาะกับแมนยูมากเลยสไตรเกอร์เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยตอบโจทย์ค่าเหนื่อยตามที่คุณต้องการได้ด้วยการันตีตำแหน่งตัวจริงให้ด้วยฉะนั้นคุณเป็นสไตรเกอร์ที่ตามหา ลักษณะเดียวกับแฮร์รี่เคนนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยโอบาเมยองเนี่ย ยังคงไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลแล้วก็มีโอกาสที่จะออกจากทีมเอมิเรตสเตเดียมสูงมากนะครับ เรามาต่อกันที่ โอเรกุนาโซชานะครับ เดี๋ยวประเด็นนี้น่าสนใจไหมถ้าไม่อ๋อเฟเดริโก ครีเอซ่าโอ้ข่าวมีตั้งนานแล้วนะแต่วันนี้เมื่อกี่ชั่วโมงเนี่ย12 ชั่วโมงที่ผ่านมาอ่ะผมอ่านก็ได้ มีรายงานจากสื่อในอิตาลีนะครับว่าสโมสร Manchester United นะครับได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับสโมสรฟิออเรนติน่าในการเซ็นสัญญากับเฟเดริโก ครีเอซ่ามูลค่าประมาณ49ล้านปอนด์นะครับครีเอซ่านี่กับข่าวกับแมนยูนี่มีมานานแล้วนะครับแล้วก็มียูเวนตุสอีกทีมหนึ่งเนี่ยเขาต้องการเฟเดริโก ครีเอซ่าอยู่แล้วนะครับซึ่งมีทางเลือกมากมายเนาะแต่แมนยูยังยุ่งกับซานโชอยู่แต่ว่าในสื่อเนี่ยทางฝั่งอิตาลีเห็นไหมผมมาแล้วเยอรมันก็แล้วเนาะอังกฤษแล้วทีนี้ฝั่งอิตาลีบอกเลยว่าแมนยูยื่น49ล้านปอนด์อ่ะรอดูกันนะครับว่าจะจบไหม มี พูดถึงงบนิดนึง เดลี่สตาร์ระบุงบนะครับว่างบในการใช้จ่ายของ Manchester United ในซีซั่นนี้เนี่ยมีมากกว่า200ล้านปอนด์นะครับก็ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีเท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามันไม่มีใครบอกหรอกว่าคุณมีเงินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับงบใช้จ่ายแมนยูในซีซั่นนี้มากกว่า200ล้านปอนด์นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของแฮร์รี่แม็กควายนะครับเครื่องหมายคำถามสำคัญเมื่อ14ชั่วโมงที่ผ่านมาถามว่า80ล้านปอนด์ที่จ่ายให้กับแฮร์รี่แม็กควายให้กับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นราคาที่ยุติธรรมหรือไม่นะครับ ถ้าสำหรับผมนะเอาสื่อก่อน สื่อในต่างประเทศบอกไว้ว่าโซชาเนี่ยแสดงจุดยืนกัปตันทีมผู้นำที่ชัดเจนในการควักกระเป๋า80ล้านปอนด์ คุ้มค่า ถ้าโซชานะ โซชาต้องตอบอย่างนี้นะเพราะคุณเป็นคนเลือกเขามาคุณจะตอบว่าไม่คุ้มค่าไม่ได้นะครับสำหรับผมวิเคราะห์ไว้ตามเอาสื่อนะ โซชาพูดอันนี้ผมคิดว่าคุ้มค่าเพราะอะไรเพราะแม็กควายเองเนี่ยเป็นกัปตันทีมเป็นผู้เล่นหลักอายุ27ปีกำลังถึงในช่วงสูงสุดที่สามารถแสดงศักยภาพและพร้อมที่จะคว้าแชมป์ทุกอย่างกับแมนยูได้การลงทุนกับนักเตะที่มีความเป็นผู้นำมันเป็นเรื่องที่ต้องมีในทีมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลงทุนกับ ตัวแม็กควายเนี่ยมีพลาดบ้างเป็นเรื่องปกติแต่คุณต้องหาคู่ขาที่ดีที่เขา แม็กควายเป็นนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับผมตอบได้เลยว่าคุ้มค่าทุกประการนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็จัดให้กับแฟนแมนยูก่อนนะครับประเด็นของซานโช ผมวิเคราะห์ไว้แล้วนะ ท้ายสุดทุกท่านจะต้องใช้คำว่าฟังหูไว้หูเลยนะครับเพราะว่าผมวิเคราะห์ตามสื่อแต่ละที่เยอรมันนะครับก็พูดไปแล้วนะ เขาอยากจะให้มาซื้อซานโชจะแย่แล้วแหละถ้าไม่งั้นคุณอยู่นิ่งๆเนี่ยคุณจะขายหรือไม่ขายเนี่ยอันเนี้ยมันก็อันนั้นเนี่ยน่ากลัวที่สุดละคนนิ่งเลยนะ แต่ทางฝั่งเยอรมันนี่ออกมาเลยว่ายังไม่มีการติดต่ออะไรเลยแต่ตัวเลข120ล้านยูโรเนี่ยเป็นตัวเลขที่รับได้ ซึ่งก็เหมือนกับเงินของแมนยูแหละแมนยูเขาก็บอกว่าในสื่อในอังกฤษอย่างการ์เดียนก็บอกไว้ว่าอ่ะ แบ่งอย่างเงี้ย แต่แมนยูอยากให้ลดราคาแมนยูก็นิ่งเหมือนกันสิอ่ะโอเค รับได้แต่120ล้านยูโร3งวดนะถ้าจะมีอ่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวที่ผมบอกครับไม่ว่าจะเป็นเส้นตายตลาดนักเตะเปิด27กรกฎาคมปิด5ตุลาคมผมย้ำอีกครั้งนะครับมีเวลาเพียบเลยกับการเซ็นซานโชไม่ใช่10สิงหาคมคุณต้องจ่ายเงินตามเวลาที่เขาบอกเปล่าล่ะ คุณมีคนจ่ายเงินน่ะไม่ใช่ดอร์ทมุนด์จ่ายให้คุณ ฉะนั้น มีเวลาเหลือเฟือครับกับการที่เซ็นสัญญากับโจนาธานซานโช แล้วก็มีเวลาที่เราจะต้องมาทุกข์ใจกับดีลของซานโชแฟนแมนยูนะ หรือมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ถ้าเรากลางๆอย่างผมกลางผมนำเสนอตามสื่อเลยฉะนั้นง่ายต่อการตัดสินใจครับแล้วก็คิดว่ามุมมองที่ผมมองเนี่ยดีลซานโช ยังไงก็ประสบความสำเร็จครับชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของสโมสร Manchester United ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02 700 8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ